ตัวไหนครับ
ครับ ผมกานต์ ก.กัมปนาทครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
129ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ขาดหน่อยนึงครับ
มาสบายๆเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ครับ 3-4 โลครับ
3-4 โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก.กัมปนาทครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่เดิมนะพวกซ้อมมีใครอยู่บ้างเนี่ย
จะมีเพชรสีคิ้ว มีเมฆดำ แล้วก็มีพวกเพชรสายฟ้า พวกลูกขวัญมาช่วยครับ
ก็ดึงน้องๆมาช่วยนะเก็บตัวซ้อมมากี่เดือนเนี่ย
ก็ต่อยไฟต์ที่แล้วก็พักอาทิตย์หนึ่งก็ทำร่างกายเลยครับ
ครับผมแล้วเราไปชกที่ไหนมาบ้างช่วงหลังนี้
ก็เคลื่อนไหว2ไฟต์แล้วก็ต่อยลุมพินีไฟต์หนึ่งครับ
เป็นไง
ก็แพ้ครับ
แพ้มา
ครับ
แล้วได้ทำร่างกาย3ไฟต์คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ 70% นะครับ
แต่ก็เริ่มกลับมาน้ำหนักทำได้หน่อยแล้วนะก็ไม่ได้ปล่อยตัวไปไหน
ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ทวนทอง
ทวนทองนะเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มน้องเขามาไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ไม่น่ากลัวครับ ตัวเท่ากัน
ก็เดี๋ยวค่อยไปวัดกันบนเวทีก็อยู่ที่เราละหมดไม่หมด
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แล้วกลับมาได้ชก5ยกกี่ไฟต์
5 ยก 2 ไฟต์ครับ
2ไฟต์นะถ้าไม่นับลุมพินีล่าสุดเนาะ
ครับ
เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้ 30 ครับ
ครับเราคนจังหวัด
จากฉะเชิงเทราครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเนี่ย
63 ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็ไฟเตอร์ได้ฝีมือได้ครับ
ครบเครื่องเลยซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100 เราชกมวยนี่เป็นร้อยนะ
165
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่ครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ